มันมีมันมีความคิดร่วมกันเลยอ่ะ จะกว้างกว่าสองเมตรแล้วกะกว้างอ่ะ แต่ว่าความความกว้างมันอ่ะมันจะสองเมตร เอาสมอไปถ่ายรูป การนี้กัน
เชิญชวนนะคะ เชิญชวนให้อำเภอเตรียมไข่มานะคะสิบแผงนะคะ ถ้ายังไงถ้ายังไงรบกวนเชิญชวนกันด้วยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่มาถึงแล้ว ถ้ายังไงขอรบกวนช่วยไป เปิดโครงการทำปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้แห้งเพื่อ
หัวหน้าส่วนราชการนะครับ ท่านเกษตรอำเภอ ท่านท้องถิ่นอำเภอนะครับ ท่านกำนันท่านพ่อหลวง แม่หลวงก็วันนี้ก็เป็นกิจกรรม ที่เราจะช่วยจังหวัดเชียงใหม่ ในเรื่องของการลดการเผา เรื่องของฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งทุกท่านก็คงจะทราบดีนะครับ สามสี่ เดือนนี้ จากการเผามากมาย ตอนนี้ก็ต้องช่วยกัน เพราะว่า สี่ เดือนตั้งแต่มกราวันที่หนึ่งมกรา จนถึงไม้ที่เรากวาดเรากองไว้ ก็อยากเป็นไปได้ก็อยากจะใส่กระสอบ ซึ่งเป็นโครงการของเราในวันนี้ ซึ่งเราจะเอาใบไม้หนึ่งกระสอบเราแลกไข่ไก่หนึ่งฟอง โครงการนี้ดำเนินการที่นี่นะครับนำร่องของเหมืองแก้วเรา ช่วยกันหน่อย เหมืองแก้วเราเก้าหมู่บ้าน นะครับ เราไม่มีพื้นที่ติดกับป่า ไม่มีไฟป่า แต่พื้นที่ชุมชนถ้าลดการเผาได้ก็เอาใบไม้เนี่ย เอาใบไม้ของชุมชนเราเนี่ยมาแลกไข่ไก่ ซึ่งกิจกรรมที่เราจะทำคือพื้นที่แห่งนี้นะครับ เราจะทำจากนี้ไปทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละหนึ่งวันในการรับแลก เราจะทำทุกวันศุกร์ วันศุกร์ในช่วงเช้า ก็ฝากประชาสัมพันธ์พ่อหลวงนะครับพ่อกำนันทุกหมู่บ้านของเหมืองแก้วเรา จุดนี้จะเป็นจุดรับแลกใบไม้ จากนี้ไปเราโครงการนะครับ จนไป ไปถึงสถานการณ์คลี่คลายของไฟป่า เราจะสิ้นสุดก็คือประมาณ เข้าเดือนพฤษภา นะ
สามแผงนะคะ จากคุณระพีพรเตชะมณีวงศ์ผู้สนับสนุนนะคะ ภัยด้วยนะคะ เมื่อสักครู่ ที่ดินจังหวัดเชียงใหม่นะคะ วันนี้มีผู้ เชิญคุณระพีพรด้วยได้ไหมคะยังสามแผงด้วยกันนะคะ
ครับผมครับก็ขอกราบสวัสดีครับท่านนายอำเภอนะครับเนาะ อ่าปุ๋ยอินทรีย์นะครับเนาะที่เกิดจากการย่อยเอานะครับเนาะ เปลือกเนาะ ในการย่อยสลายของมันนะครับ มันจะ การย่อยสลายขึ้นนะครับ ก็คือสารเร่งซูเปอร์พอดอหนึ่งนี่นะครับเนาะ หนึ่งเดือนสองมาถึงสองเดือนนะครับเนาะ หาได้ทั่วไปก็คือเป็นมูลสัตว์นะครับเนาะมูลสัตว์หรือถ้าเป็นไปได้นะครับ มูลสัตว์บ้านเฮานะครับ ถ้ามีนะครับปุ๋ยคอกนะครับเนาะสามารถเอามา หมักร่วมกับแรกนะครับเนาะ จากนั้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของใบไม้เราจะวัดจะได้ปุ๋ยเฮานะครับ จะเหมือนดังที่แบบนี้นะครับ ความชื้นมันอาจจะระเหยไป
ระหว่างที่ทำปุ๋ยหมักอยู่นะคะ ท่านใดที่นำเศษวัสดุใบไม้มานะคะ สามารถนำมาแลกไข่ที่โต๊ะลงทะเบียนได้เลยนะคะ ท่านใด
ครับโครงการปุ๋ยหมักไม่กลับกองเป็นการสนองนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เนื่องเนื่องด้วย ต้องลดการเผาในช่วงตั้งแต่มกราคมจนถึง สามสิบ เมษายน ทาง ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเหมืองแก้ว ร่วมกับประชาชนและกลุ่มเกษตรกรนะครับ เราก็ ตั้งใจที่จะร่วมสนองนโยบายก็คือลดการเผา โดยการที่ว่าเรา จะให้ ราษฎรในหมู่บ้านนะครับนำใบไม้หนึ่งกระสอบมาแลกไข่หนึ่งฟองนะครับ แล้วก็มาทำเป็นกิจกรรมปุ๋ยหมักไม่กลับกอง หลังจากถ้ามันเป็นปุ๋ยหมักเสร็จก็ อาจจะเอาปุ๋ยแลกกับใบไม้เพื่อให้เกษตรกรกลับไปใช้ใส่พืชผล ของเกษตรกรในตำบลเหมืองแก้วครับ เวนมากุตีละ เวนมาช่วยกันกุตีละเดี๋ยวกำนันเอาคนขึ้น จานนะอยู่ทางเฮานี่ตลอดอะ เวลานี่เอาให้แกเลยโอ้ยลงสอทออะไรอ่ะ